สวัสดีครับ ผมนายทศพรผิวผ่องนะครับ วิศวกรเครื่องกลจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรม Green and Clean ครับ ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน โดยนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าระบบผลิตน้ำร้อน ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และความร้อนเหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศนะครับ ปัญหาและที่มาของโครงการครับ ก็คือว่าโรงพยาบาลของเรานะครับ มีห้องพิเศษอยู่เป็นจำนวนมาก มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ห้องครับ ด้วยความจำเป็นของห้องพิเศษนั้นจะต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เสมอนะครับในทุกๆห้องและมีการใช้งานอยู่ทุกวัน เราจึงต้องหาคิดหาพลังงานทดแทนนะครับในการที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งในเรื่องของพลังงานและในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องทำน้ำอุ่น เราจึงได้ว่าจะมีตัวนี้ครับที่เป็น solar collector เนี่ยครับมาช่วยกันประหยัดพลังงานของเรา โดยหลักการทำงานของมันนะครับ ตัว solar collector เนี้ย มันจะรับเป็นเป็นแผ่นรังสีนะครับ สามารถรับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ แล้วจะมีตัวดูดกลืนอยู่ภายใน ตัวดูดกลืนเนี่ยครับเมื่อรับพลังงานความร้อนมาแล้ว จะมีการแลกเปลี่ยนความร้อนให้กับตัวกลางที่ไหลอยู่ภายในแผ่นของมันนะครับไหลอยู่ในท่อ ตัวกลางในที่นี้ของเราก็คือเป็นน้ำครับ น้ำเนี่ยเมื่อมีการแลกเปลี่ยนความร้อนแล้ว ก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น เราจะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ในตัวของถังเก็บน้ำร้อน ถังเก็บน้ำร้อนเนี่ยนะครับ จะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว ตัวทำความร้อนอยู่ข้างในครับ เป็นฮีเตอร์อยู่ข้างในเพื่อเพื่อรักษาอุณหภูมิของน้ำไว้ให้มีความ ร้อนอยู่เสมอครับ ได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการ โดยโดยตัวน้ำเนี่ยครับเราจะมีการใช้ปั๊มนะครับ สูบกลับมาด้วยจากตัวของ ห้องต่างๆ ถ้าเกิดว่าน้ำมันค้างอยู่ในท่อหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ เราจะสูบน้ำที่อุณหภูมิต่ำแล้วกลับมาในระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้น้ำเนี่ยร้อนอยู่ตลอดทั้งวันครับ ก็ตัวตัวนี้ก็คือระบบผลิตน้ำร้อนจากตัว solar collector เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน่วยผลิตน้ำร้อนอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ของเราก็คือจะเป็นหน่วยผลิตน้ำร้อนจากความร้อนเหลือทิ้งของเครื่องปรับอากาศ ความร้อนเหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศเนี่ยครับ เราต้องศึกษาในเรื่องของระบบการทำความเย็นก่อนครับ ระบบการทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศเนี่ยจะใช้เป็นระบบการทำความเย็นแบบอัดไอนะครับ ซึ่งเมื่อสารทำความเย็นที่เป็นตัวกลางอยู่ภายในระบบเนี่ย ผ่านคอมเพรสเซอร์นะครับ จะมีอุณหภูมิสูงและความดันสูง ในตัวนี้ความร้อนอุณหภูมิตัวนี้ครับต้องการที่จะถ่ายเทออกสู่สิ่งแวดล้อม เราจึงคิดค้นนะครับการที่นำตัวแลกเปลี่ยนความร้อนเข้ามาติดตั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนจากตัวกลางของสารทำความเย็นแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำเพื่อทำให้น้ำของเราก็ร้อนอีกเช่นกันนะครับ อันนี้คือหลักการทั้งหมดแต่ว่าด้วยที่ว่า เรื่องการใช้เครื่องปรับอากาศเนี่ย มีปัญหาเยอะนะครับ ในเรื่องของทั้งการว่าเครื่องปรับอากาศ ใช้ไม่ได้ มีการเปลี่ยนคอยล์ร้อนอยู่เสมอ การย้ายตำแหน่งเครื่องปรับอากาศและทีนี้ทางโรงพยาบาลเราก็ได้ยกเลิกการใช้ในตัวของระบบความร้อนเหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ในส่วนของ solar collector เพียงอย่างเดียว ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านความคุ้มคุ้มทุนนะครับ ด้วยด้วยตัวเครื่องนี้ครับ ด้วยตัวระบบนี้ใช้งบประมาณโดยทั้งสิ้นประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เราคิดค่าประหยัดไฟได้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น บาทต่อปีนะครับ โดยตัวนี้เราจะคิดว่าตัวนี้เป็นผลสุทธิเลยไม่ไม่ได้ครับ เพราะว่าในในตัวระบบของมันก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นฮีตเตอร์เป็นปั๊มเป็นอะไรต่างๆ การใช้ไฟฟ้าของตัวมันเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับต่อปี และมีค่าบำรุงรักษาของตัวมันเองอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปี เมื่อหักลบผล ตอบแทนที่จะได้แล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณปีละประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่งตัวนี้เราลงทุนไป หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท จุดคุ้มทุนของระบบนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้า ห้าจุดห้า ปีครับ ประมาณ หก ปี ประมาณนั้นครับ
ครับระบบผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และความร้อนเหลือจากเครื่องปรับอากาศในครั้งนี้ที่เราได้รับสนับสนุนจาก กรมพัฒนา ทดแทนและอนุอนุรักษ์พลังงานนะครับ เราจะเห็นว่า จากความสำเร็จในครั้งนี้เราสามารถที่จะประหยัดงบประมาณให้กับทางโรงพยาบาลได้ปีละ สี่แสน กว่าบาทนะครับ แล้วเราก็จะนำในโครงการนี้เพื่อต่อยอดไปยังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แห่งใหม่ในพื้นที่ สองร้อย ไร่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ในครั้งนี้ครับ